ดึงศพมันไปดึงศพมันไป คุยอะไรสัตว์โง่เหี้ย คุยอะไรสัตว์ คุยอะไรสัตว์เหี้ยกากคุยอะไร
This shit ghetto motherfucking boy man.
คุยอะไรคุยอะไร
Real got no G toy man.
คุยอะไรคุยอะไร คุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะไรเหี้ยโม่งคุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ยโม่งใจเย็น
เป็น
ผมเลยผมเลยเลย
ยื้อให้ ตายสัตว์ขยะเหี้ย ตายสัตว์ขยะ
We on the same thing we do the same shit กูไม่สนมึงมา
คุยอะ คุยอะ
ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเหมือนกับพิษ man
คุยไอ้สัตว์ตาย
ประดิษฐ์ man
ชุบเพื่อนดิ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 
กูไม่เคยลืมบ้านเกิดที่พวกกูเค
ตายไอ้สัตว์ ขยะเหี้ย มาเติมกลางไฟกันมาเติมกลางมาเติมกลางเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
A N G ตะโกน P N
ตายสัตว์ ตายสัตว์
B C ไม่ค่อยเหมือนใครเขาเพราะเราคิดว่า G กูนี่แหละคือคนที่ทำให้เด็กได้เห็นต้นทุนมันไม่สำคัญ
คุยอะไรสัตว์เหี้ยมงไปอ่ะคุยอ่ะคุยอ่ะเมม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 คุยไอ้สัตว์ ไปแบทบอยยังไงน้องคือแล้วน้องตายขยะไอ้สัตว์ ทะลุกันไปทะลุกันไปดึงศพมาสวยดึงศพมาดึงศพมาคุยอะไรเหี้ยแก่วัดคุยอะไรจะวัดคุยอะไรสัตว์จะวัดคุยอะไรจะวัดคุยอะไรตาย คุยอะไรมึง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  คุยอะไรมึงตายขยะไอ้สัตว์ชิวมูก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 ตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาหม่งกูรัวๆเลยชิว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 มูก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 ตายดิชิวมูกชิวมูกคุย
กูคนเดิมไม่สนมึงเป็นใครสิ่งต้องใช้เวลา
ตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเราเนี่ยตายของจริงไอ้ควายมามาดึงศพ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 มาตายดึงศพมา
They call me for บางคนเขาเรียกกูว่าแบงถ้ามึงอยากจะ fuck กับกูว่าทอกับ fuck with my man We on the same thing we do the same shit
มามามา
มึงมากับใคร
ตายดึงศพมา
ใส่สูท
ตายตายตาย
ดิด man
ตายสัตว์
กูไม่เคยลืมบ้านเกิดที่พวก
ตายสัตว์
เทนโทดาวยืนด้วยขาตัวเองเธอบอกว่า
ตายสัตว์เดี๋ยวกูสร้างมึงมาไอ้เหี้ย
เอาศพมาศพมาคนนี้เอาศพมา
ดึงศพมาอย่าดึงศพเล่น
ศพด้วยศพด้วยอย่าเล่นอย่างเดียวศพด้วยศพด้วยศพด้วยศพศพมาศพมาศพมา
วางเลยพี่วางเลย
รีบรีบรีบพี่นะรีบพี่นะ
ตาย